สวัสดีค่ะ เราของจ้องเองนะคะ วันนี้เราจะมาขายแบงค์พันซื้อที่ซีคอนค่ะ
เราใช้หนึ่งพันบาทที่ซีคอนใช่ไหม
ใช่
ดูว่าจะได้อะไรกันบ้างนะ
ใช่
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อยากได้อะไรบ้าง
อยากได้ไม่รู้อ่ะมันเยอะ
<laughs> โอเค ไปเลย
ไป อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ
<laughs> ถึงแล้วใช่ไหม เออ
ได้
ร้าน ดี ไอ วาย ใช่ไหม
ใช่
หนึ่งพันนี่ได้เยอะเลยนะ จะซื้ออะไรบ้างคะ คิดก่อน
ไม่รู้อ่ะ ไปดูกัน
ไปเลยนะ
ได้ ว้าวอันนี้ ไม่ยุ่งกับที่คาดผมค่ะ
เอาไม่ยุ่งกับที่คาดผมอ่ะ แล้วเอาอะไรคะ
โอ้
อือหือ ได้แล้วคะอย่างแรก
ได้ขวดนม
อืม เท่าไหร่นะ สี่สิบห้าบาท อ่ะยังงบเหลืออยู่งบเหลือซื้อต่อ
ใช่
ได้อะไรมาอีกคะ
ได้ที่คาดผมกับขวดนมค่ะ
อืม ได้อีกอันที่สองเท่าไหร่อ่ะ ป้าจำได้ยี่สิบเอ็ดบาทได้มาอย่างที่สองแล้ว ได้อีกอันแล้ว
ใช่
ขวดน้ำสามอย่างละ อะไรอีกคะ ตอนนี้เราได้รถเข็นมาแล้ว <laughs> โอ้ซื้อเยอะซื้อเยอะ เอาไหม อย่างที่เท่าไหร่ละ
อย่างที่ห้าแล้ว
สี่
อ๋อสี่
นับก่อน
หนึ่งสองสามสี่ค่ะ
สี่นะ ไหนอะไรดูหน่อย
สมุดเนาะ
โอเค ใส่ตะกร้าเลย อ๋อ ถึงโซนของเล่นแล้ว ได้อะไรมาอีกคะเนี่ย
ได้สติกเกอร์ค่ะ
ไหนเป็นไง อ๋อ เป็นลายการ์ตูน ใส่รถเข็นเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
<laughs> ไหนอะ
ไม่ใช่ มันเป็นลูกเต๋าหรือเปล่า
อืม ได้มาอีกอันแล้ว
มันเป็นลูกเต๋าหรือเปล่ามัน
เอาปากกานี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ตะกร้าเลย
มัน มัน มันไม่ใช่ลูกเต๋า มันเป็นลูกเต๋าโยนนี่น่ะ
<laughs> อือหือ อันนี้อะไร มันคืออะไรอะคะ
มันคือปากฟองสบู่ค่ะ
ปืนเป่าฟองสบู่ใช่ไหม
ใช่
เอาใส่เลย มีกี่อย่างนะ เมื่อกี้เราเอาสควิชชี่ไปคืนอันหนึ่งใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอย่างแล้ว
เจ็ด เจ็ดอย่างแปดอย่าง
เจ็ดอย่างแล้ว อือหือ ได้ของเล่นละ เอาไปเล่นกับซิวาเนียนใช่ไหม
ใช่เลย
มันคืออะไร
มันคือแมวน้อยปั่นจักรยาน
น้อยปั่นจักรยาน โอเคเอาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวตะกร้า
โอเคซื้อร้านแรกเสร็จแล้ว
ใช่แล้วก็ร้านที่สอง
ร้านที่สองมีอีกเหรอ จริงร้านที่สองมาแล้ว นี่อันนี้แหละที่ป๊าป๊าจะเอาเพราะว่าใครทำผมป๊าป๊าพัง
เจ้าของ
<laughs> เลือกเลยเร็ว เอาสีไหน อือหือ ได้มาแล้วอีกอย่างหนึ่ง เอาอะไรอีกคะ อะไรนะคะ
เฮ้ยอันนี้น่ารักเออเฮ้ยอันนี้ไปหลอกเพื่อนดีกว่า
เป็นเขี้ยวเหรอ
ใช่
ไหนหยิบมาดูสิ
นี่
ไหนฮาโลวีนแล้วใช่ไหม
ใช่
อยากได้เปล่า
อยากได้
โอเคเอาถือไปเลย
ตะกร้าอยู่ไหนจ๊ะ
ไม่มีตะกร้าอย่าไปใส่ <laughs> อันนี้คือที่อะไรอะคะ
เป็นที่ที่ทำไอติมค่ะ
เหรอ
อ่าอันนี้
เราไปทำไอติมกันไหม
โอเค
เอาไหนเลือกเลย
อันนี้
บอกป้าว่าอันนี้ง่ายกว่าอันนี้ดีกว่า
ทำไม
อันนั้นเคยเอาไปแล้วพัง
อ๋อ อันนี้เป็นที่ดูดน้ำ
ใช่ โอเคได้อีกอย่างแล้ว โอ้โห สองถุงเลยไหนชูถุงถุง <laughs> อยากได้อะไรคะขนมไหมไปซื้อขนมไหม เอาไหม
ซื้อขนม
ซื้อขนมนะ
ค่ะ
โอเคมีแมวด้วยเหรอ
ใช่แมวอันนี้หมาอันนี้อันนี้ไม่มี
ไปดู อันนี้ใครอ่ะ เขาเขียนร่วมสมทบทุนค่าอาหาร เจอแล้วตัวแรก
ตัวที่สอง
อยากกินอะไรคะ
กินส้ม
อยากกินส้มโอไหนเอาไหน โอเคหยิบมาเลย
หนึ่งร้อย
เออโอเคกินอันนี้ต้องกินนะ โอเคปะ โอ้โหเต็มเลยเอาเลือกแล้วอะไรนะ
กินข้าวถ่ายที่สี่
ถ่ายกินข้าวด้วยเหรอไหนแกะอะไรเล่นอ่ะ
แก่ปลาค่ะสติกเกอร์จริงๆติดสมุด
เหรอแล้วหนูจะมาติดอะไร
จะมาติดตัวนั่นแหละ
อืม มาอีกแล้วของหมูเต๊ะมาแล้ว กินเร็วกินลูกชิ้นเร็ว นี่หมูเต๊ะมาเต็มเลย
ใช้ตะเกียบเลย
ใช้เป็นหรือเปล่า <laughs> ไหนอ่ะ อ่าไหนไหน จะคีบได้ไหมวันเนี้ย เอาซ่อมไหมลูก อ่ากินให้ดูหน่อย อืมอร่อยไหม อ้ำเลย
ชอบจริง
เบาไปเจ๋ง อือหือเก่งมาก อือหือมันเผ็ดนิดนึงงั้นไม่ต้องจิ้ม เออลองอื้อหือเผ็ดเปล่า อืมอืม อื้อหือ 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 อื้อหือมีลูก โอเค ปิดคลิปแล้วนะมากินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะ
ค่ะ
ได้ของมาเต็มเลย โอ้โหโอ้โหนี่อะไรสติกเกอร์ อ่ะปิดคลิปให้ป๊าป๊าหน่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ
เฮ้ยทำไมพูดไม่ชัดอ่ะ <laughs> โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยช่องอะไรนะ
แล้วของเจ้าของค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
<laughs> ตื้อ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  มันท่าอะไรวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห